คุณเชื่อไหมว่า ความขี้เกียจแท้จริงแล้ว คือเส้นทางลัดสู่เงินล้าน หลายคนอาจจะกำลังเลิกคิ้วสงสัยนะครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกใช่ไหมครับ ในโลกที่เชิดชูความขยัน การทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำ การบอกว่าความขี้เกียจจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ มันดูย้อนแย้งสิ้นดี คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ย ในหัวเต็มไปด้วยแผนการที่ยิ่งใหญ่ พรุ่งนี้ฉันจะตื่นเช้ามาออกกำลังกาย จะเคลียร์งานที่คั่งค้างให้หมด จะเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุน จะสร้างธุรกิจของตัวเอง แต่พอเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในตอนเช้าเท่านั้นแหละครับ พลังทั้งหมดที่มีเมื่อคืน มันหายไปไหนก็ไม่รู้ แค่จะลุกออกจากเตียงยังเป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กับตัวเองอย่างหนักหน่วง สุดท้ายก็กดเลื่อนปลุกไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกกับตัวเองว่า เอาไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจขั้นเทพ แต่ในใจลึกๆ ก็ยังมีความฝันที่อยากจะไปให้ถึง อยากมีอิสรภาพทางการเงิน อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น วิดีโอนี้คือเรื่องราวที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อความขี้เกียจไปตลอดกาลเลยครับ เพราะสิ่งที่เรากำลังจะเจาะลึกกันในวันนี้ ไม่ใช่แค่เทคนิคการบริหารเวลาธรรมดา แต่มันคือการแฮ็กสมอง คือการใช้หลักจิตวิทยา เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเป็นจุดอ่อนที่สุดของคุณ ให้กลายเป็นอาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความสำเร็จ นี่คือจิตวิทยาเหนือมนุษย์ ฉบับคนขี้เกียจครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่ก่อนครับว่า คนส่วนใหญ่เชื่อว่า ความขี้เกียจคืออุปสรรคเบอร์หนึ่งสู่ความสำเร็จ เป็นศัตรูตัวฉกาจที่ต้องกำจัดทิ้ง แต่คุณรู้ไหมครับว่า บุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก นักคิด นักประดิษฐ์ หรือแม้กระทั่งมหาเศรษฐีหลายคน ก็มีชื่อเสียงในเรื่องของความขี้เกียจอย่างไม่น่าเชื่อ บิล เกตส์ บิล เกตส์ เคยกล่าวไว้ประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า ผมมักจะเลือกคนขี้เกียจให้ทำงานที่ยากเสมอ เพราะคนขี้เกียจจะหาวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำงานนั้นให้สำเร็จ เห็นอะไรไหมครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ความขี้เกียจที่เรากำลังจะพูดถึง ไม่ใช่การขี้เกียจที่จะทำอะไรเลย ไม่ใช่การนอนเฉยๆ รอให้เงินลอยมาหา แต่มันคือการขี้เกียจที่จะทำอะไรที่มันซับซ้อน ยุ่งยากและไม่มีประสิทธิภาพต่างหาก สมองของคนขี้เกียจโดยธรรมชาติแล้วนะครับ จะมองหาทางลัดเสมอ จะมองหาเส้นทางที่ใช้พลังงานน้อยที่สุด เพื่อไปให้ถึงจุดหมายเดียวกัน นี่ไม่ใช่ข้อเสียนะครับ แต่มันคือกลไกการเอาตัวรอดของสมอง เพื่อสงวนพลังงานไว้ใช้กับเรื่องที่สำคัญจริง ๆ และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของอัจฉริยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคนขี้เกียจทุกคน แล้ววันนี้เราจะปลุกพลังนั้นขึ้นมา โดย ห้า เทคนิคลับที่ออกแบบมาเพื่อคนแบบคุณโดยเฉพาะ ที่จะช่วยเปลี่ยนนิสัยที่ดูเหมือนข้อเสีย ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนสู่เงินล้านครับ มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกเลยนะครับ เทคนิคที่ หนึ่ง กฎของพาร์กินสัน ฉบับคนขี้เกียจ Deadline ด่วนจี๋ผีผลัก กฎของพาร์กินสันเนี่ย หลักการของมันง่ายมากครับ มันบอกว่างานจะขยายตัวออกไป จนเต็มเวลาที่เรามีให้กับมัน พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าคุณมีเวลา หนึ่ง เดือนในการทำรายงาน หนึ่ง ชิ้น คุณก็จะใช้เวลาทั้งเดือนนั่นแหละครับ ในการทำมันให้เสร็จ แต่ถ้าคุณมีเวลาแค่หนึ่งวันในการทำรายงานชิ้นเดียวกัน คุณก็จะทำมันเสร็จในหนึ่งวันได้เหมือนกัน น่าแปลกไหมครับ คนส่วนใหญ่มองว่านี่คือนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง แต่สำหรับคนขี้เกียจที่ฉลาด เราจะใช้กฎนี้ให้เป็นประโยชน์ครับ ด้วยการสร้างเส้นตายหรือ deadline ที่บีบคั้นและเร่งด่วนขึ้นมาเอง ทำไมมันถึงได้ผลน่ะหรอครับ ตามหลักจิตวิทยาแล้ว เมื่อสมองของเรารับรู้ถึงความเร่งด่วนและแรงกดดัน มันจะหลั่งสารที่ชื่อว่าคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนออกมาทำให้เราเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า สู้หรือหนี fight or flight สภาวะนี้จะบังคับให้สมองตัดสิ่งรบกวนที่ไม่จำเป็นออกไปทั้งหมดครับ ความลังเล ความคิดฟุ้งซ่าน หรือความอยากจะทำให้มันสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ perfectionism จะถูกโยนทิ้งไปทันที สมองจะโฟกัสแค่สิ่งเดียวเท่านั้นคือทำยังไงก็ได้ให้งานนี้เสร็จทันเวลา มันคือการบังคับให้ตัวเองคิดทางลัดที่ไม่เคยคิดมาก่อน คิดหาวิธีที่เร็วที่สุด ตรงประเด็นที่สุด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สำคัญออกมา ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเจ้านายบอกให้คุณทำ Presentation ส่งในอีก สาม ชั่วโมง คุณจะไม่มีเวลามานั่งเลือกฟอนต์สวยๆ เป็นชั่วโมง หรือหารูปประกอบที่ perfect ที่สุดหรอกครับ คุณจะพุ่งไปที่เนื้อหาหลักทันที สรุปประเด็นสำคัญ แล้วก็ทำให้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างให้เร็วที่สุด ซึ่งบ่อยครั้งผลลัพธ์ที่ได้จากแรงบีบคั้นแบบนี้ มันกลับดีกว่าและตรงประเด็นกว่า การใช้เวลาเป็นสัปดาห์ในการทำมันซะอีก ดังนั้นวิธีการนำไปใช้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะมีงานอะไรก็ตาม ลองตั้ง deadline ปลอมๆ ที่สั้นกว่าความเป็นจริงให้กับตัวเองครับ สมมุติว่าต้องส่งงานในวันศุกร์ ลองตั้งเป้ากับตัวเองว่าจะต้องเสร็จภายในวันพุธให้ได้ การสร้างสถานการณ์บีบคั้นแบบนี้ จะปลุกผีในตัวคุณให้ลุกขึ้นมา ผลักให้คุณทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และเมื่อคุณทำแบบนี้บ่อยๆ คุณจะพบว่าคุณสามารถทำงานได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง ซึ่งนั่นหมายถึงเวลาที่เหลือสำหรับหาเงินเพิ่ม หรือพักผ่อนอย่างสบายใจนั่นเองครับ เทคนิคที่ สอง เริ่มต้นแค่ หนึ่ง นาที ด้วยพลังของ MicroHabits อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของคนขี้เกียจคืออะไรครับ ไม่ใช่ความยากของงาน แต่คือการเริ่มต้นครับ แรงเฉื่อยที่ดึงเราไว้บนเตียงหรือบนโซฟา มันมหาศาลเหลือเกิน แค่คิดที่จะต้องไปทำอะไรใหญ่ ๆ ยากๆ ก็ทำให้หมดแรงแล้วใช่ไหมครับ นี่คือจุดที่เทคนิค MicroHabits หรืออุปนิสัยจิ๋วจะเข้ามาช่วยชีวิตคุณครับ หลักการของมันคือ จงอย่าคิดถึงภูเขาทั้งลูก แต่ให้มองแค่ก้อนหินก้อนแรกที่คุณต้องก้าวข้ามไปเท่านั้นพอ สมองส่วนหน้าของเราที่เรียกว่า prefrontal cortex ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินใจและใช้เหตุผลเนี่ย มันจะต่อต้านอะไรก็ตามที่มันมองว่าเป็นภาระหรือเรื่องใหญ่ครับ แต่ถ้าเราหลอกมันด้วยการบอกว่าเราจะทำสิ่งนี้แค่ หนึ่ง หรือ สอง นาทีเท่านั้น สมองจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก จนไม่มีเหตุผลที่จะต้องต่อต้าน อยากจะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งหรอครับ อย่าเพิ่งไปคิดถึงการเขียน ห้าหมื่น คำครับ เป้าหมาย หนึ่ง นาทีของคุณคือ แค่เปิดโปรแกรม Word แล้วตั้งชื่อไฟล์เท่านั้นเองครับ จบแล้ว อยากจะออกกำลังกาย อย่าไปคิดถึงการวิ่ง ห้า กิโลเมตรครับ เป้าหมาย หนึ่ง นาทีของคุณคือ แค่ลุกไปเปลี่ยนเป็นชุดกีฬา อยากจะอ่านหนังสือให้จบเล่ม เป้าหมาย หนึ่ง นาทีของคุณคือ แค่อ่าน หนึ่ง ย่อหน้า เห็นไหมครับว่าก้าวแรกพวกนี้มันเล็กน้อยและง่ายดายจนแทบจะไม่มีแรงต้านทานเลย แต่สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือ เมื่อคุณได้เริ่มต้นแล้ว กฎแห่งการเคลื่อนที่ของนิวตันจะเริ่มทำงานครับ วัตถุที่เคลื่อนที่แล้วย่อมอยากจะเคลื่อนที่ต่อไป การที่คุณลุกไปใส่ชุดกีฬาแล้ว โอกาสที่คุณจะออกไปเดินหรือวิ่งต่อ มันสูงกว่าการนั่งอยู่บนโซฟาหลายเท่าตัวเลยครับ นี่คือกุญแจสำคัญในการเอาชนะแรงเฉื่อยที่หนักอึ้ง การสร้างโมเมนตัมเล็กๆ ที่จะค่อยๆ พอกพูนขึ้นจนกลายเป็นพลังมหาศาลในที่สุด จำไว้นะครับ การเดินทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ และสำหรับคนขี้เกียจอย่างเรา ก้าวแรกนั้นต้องเล็กและง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ เทคนิคที่ สาม แฮกสมองขี้เกียจด้วยการให้รางวัลทันที Instant Gratification ฉบับโปร โดยธรรมชาติแล้ว สมองของมนุษย์เราถูกออกแบบมาให้โหยหาความพึงพอใจในทันทีครับ เราชอบอะไรที่ได้ผลเร็วๆ ได้รางวัลเร็วๆ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการไถโซเชียลมีเดียถึงได้น่าดึงดูดกว่าการทำงานที่ต้องรอผลลัพธ์ในระยะยาว เพราะทุกครั้งที่เราไถฟีด เราจะได้รับโดพามีน หรือสารแห่งความสุขเล็กๆ น้อยๆ ตลอดเวลา คนส่วนใหญ่จะพยายามต่อต้านความอยากนี้ พยายามใช้วินัยเข้าสู้ ซึ่งมันเหนื่อยและใช้พลังงานเยอะมากครับ แต่วิธีของคนขี้เกียจเหนือมนุษย์คือ เราจะไม่ต้านทานมันครับ แต่เราจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ แทนที่จะรอรับรางวัลใหญ่ก้อนเดียวตอนที่ทำงานใหญ่สำเร็จ ซึ่งมันนานเกินไปสำหรับสมองที่ขี้เกียจของเรา ให้คุณลองให้รางวัลเล็กๆ กับตัวเองทุกครั้งที่คุณทำสิ่งดีๆสำเร็จ แม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยก็ตาม วิธีการก็คือ ให้คุณจับคู่งานที่ต้องทำกับสิ่งที่อยากทำครับ ตัวอย่างเช่น ตั้งเป้าว่าจะตอบอีเมลสำคัญที่ค้างคาอยู่ สาม ฉบับให้เสร็จ พอทำเสร็จปุ๊บ ให้รางวัลตัวเองทันทีด้วยการดูคลิป YouTube ที่ชอบ หนึ่ง คลิป แค่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ หรือตั้งเป้าว่าจะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง หนึ่ง บท พออ่านจบ อนุญาตให้ตัวเองเล่นเกมในมือถือ หนึ่ง ด่าน หรือหลังจากที่คุณทำงานที่ตั้งใจไว้สำเร็จ ยี่สิบห้า นาที ให้รางวัลตัวเองด้วยการลุกไปชงกาแฟหอมๆ หรือกินช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของคุณคืออะไรทราบไหมครับ มันคือการสร้างวงจรประสาทใหม่ Neural Pathway ขึ้นมา สมองจะเริ่มเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงความสุขจากการได้รับรางวัล เข้ากับการลงมือทำงานที่เคยน่าเบื่อ แทนที่จะเชื่อมโยงความสุขกับการผัดวันประกันพรุ่งเหมือนที่ผ่านมา เมื่อทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ สมองของคุณจะถูกฝึกใหม่ครับ มันจะเริ่มมองว่าการทำงานไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป แต่เป็นประตูสู่ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่จะได้รับทันที และในที่สุด คุณอาจจะพบว่าตัวเองเสพติดการทำงานให้สำเร็จก็เป็นได้ครับ นี่คือการใช้จิตวิทยาเพื่อเปลี่ยนความเกลียดคร้าน ให้กลายเป็นความกระตือรือร้นได้อย่างแยบยลที่สุดเลยครับ เทคนิคที่ สี่ พลังงานคนขี้เกียจมีจำกัด จงใช้ให้ถูกจุด คนขี้เกียจมักจะรู้ตัวดีว่าพลังงานของตัวเองมีจำกัด เราไม่สามารถ active ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนคนอื่นเขา นี่อาจจะดูเหมือนเป็นข้อเสีย แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งมันคือข้อได้เปรียบที่สำคัญมากครับ เพราะมันบังคับให้เราต้องกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดสรรพลังงานโดยไม่รู้ตัว คนขยันบางคนอาจจะทำงานสเปะสปะไปเรื่อยเปื่อย ใช้พลังงานไปกับทุกเรื่องเท่าๆกัน แต่คนขี้เกียจที่ฉลาดจะไม่ทำอย่างนั้นครับ เพราะเรารู้ว่าถ้าเราใช้พลังงานไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เราจะไม่มีแรงเหลือพอสำหรับเรื่องที่สำคัญจริง ๆ หลักการง่ายๆ คือ ให้คุณทำงานที่สำคัญที่สุด และใช้สมองมากที่สุด ในช่วงเวลาที่คุณมีพลังงานมากที่สุดครับ ทุกคนมีช่วงเวลาของตัวเองที่รู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งและมีสมาธิที่สุด บางคนอาจจะเป็นช่วงเช้าตรู่ที่เรียกว่าพวก Morning Lark บางคนอาจจะเป็นช่วงดึกๆ พวก Night Owl วิธีการก็คือให้คุณลองสังเกตตัวเองสักหนึ่งสัปดาห์ครับ จดบันทึกว่าช่วงเวลาไหนของวันที่คุณรู้สึกมีพลัง มีความคิดสร้างสรรค์ และทำงานได้ดีที่สุด นั่นแหละครับ คือช่วงเวลาทองคำหรือ Golden Hours ของคุณ จงปกป้องช่วงเวลานี้ไว้ให้ดีที่สุดครับ อย่าปล่อยให้มันถูกขโมยไปกับการเช็คอีเมลที่ไม่สำคัญ การไถโซเชียลมีเดีย หรือการประชุมที่ไร้สาระเด็ดขาด แต่จงใช้ช่วงเวลาทองคำนี้กับงานที่มีมูลค่าสูงที่สุด High Value Task เท่านั้น ส่วนงานอื่น ๆ ที่ง่าย ๆ ไม่ต้องใช้ความคิดมาก เช่น การตอบอีเมลทั่วไป การจัดเอกสาร หรือการทำงานบ้าน ก็ให้เอาไปทำในช่วงเวลาที่คุณพลังงานเริ่มตกแล้วแทนครับ นี่คือการใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ หรือกฎของพาเรโตมาปรับใช้กับพลังงานของคุณนั่นเองครับ คือการใช้พลังงานเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคุณไปกับงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สร้างผลลัพธ์ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์การทำแบบนี้จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่า ถึงแม้คุณจะทำงานน้อยชั่วโมงกว่าคนอื่น แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นอาจจะมากกว่าพวกเขาหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ และเทคนิคสุดท้ายซึ่งเป็นเหมือนบทสรุปของทุกอย่าง เทคนิคที่ ห้า หลักการของอัจฉริยะผู้เกียจคร้าน The LazyGenius Principle หลักการนี้คือหัวใจของการเปลี่ยนความขี้เกียจให้เป็นเงินล้านครับ มันคือการเปลี่ยนความคิดจากฉันจะทำงานนี้ให้หนักที่สุดได้อย่างไร ไปเป็นมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหม ย้ำอีกครั้งนะครับว่าการหาทางที่ง่ายที่สุดไม่ได้หมายถึงการหนีงานหรือทำงานชุยๆ แต่มันคือการหาทางลัดที่ฉลาดที่สุดครับ มันคือการคิดค้นระบบที่จะช่วยให้คุณทำงานน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์เท่าเดิมหรือมากขึ้น คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จทุกคนเป็นนักสร้างระบบตัวยงครับ พวกเขาเกลียดการทำงานซ้ำๆที่น่าเบื่อหน่ายที่น่าเบื่อหน่าย ดังนั้นพวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้งานเหล่านั้นเป็นไปโดยอัตโนมัติ หรือใช้ความพยายามน้อยที่สุด วิธีการนำไปใช้ก็คือ ให้คุณมองงานที่คุณทำอยู่ทุกวัน แล้วถามตัวเองด้วยคำถามวิเศษนี้ครับ งานนี้มีอะไรที่ฉันสามารถตัดออกได้บ้าง โดยที่ผลลัพธ์ยังเหมือนเดิม งานนี้มีอะไรที่ฉันสามารถทำให้เป็นอัตโนมัติได้บ้าง งานนี้มีอะไรที่ฉันสามารถมอบหมายให้คนอื่นทำ delegate ได้บ้าง งานนี้มีอะไรที่ฉันสามารถสร้างเป็นแม่แบบเพื่อใช้ซ้ำได้บ้าง ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพิมพ์ตอบอีเมลลูกค้าด้วยคำถามเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา ทำไมไม่ลองสร้างเทมเพลตคำตอบสำหรับคำถามที่พบบ่อยขึ้นมาล่ะครับ แค่นี้ก็ประหยัดเวลาไปได้มหาศาลแล้ว แทนที่จะเสียเวลาจัดการเอกสารบัญชีด้วยตัวเองทุกเดือน ทำไมไม่ลองใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์ หรือจ้างฟรีแลนซ์มาช่วยจัดการในราคาที่ไม่แพงล่ะครับ แทนที่จะพยายามเรียนรู้ทุกอย่างและทำทุกอย่างด้วยตัวเองในธุรกิจ ทำไมไม่โฟกัสแค่สิ่งที่คุณถนัดที่สุด แล้วจ้างผู้เชี่ยวชาญในด้านอื่น ๆ มาช่วยล่ะครับ นี่คือความคิดของเศรษฐีครับ พวกเขาไม่ได้ใช้เวลาของตัวเองไปแลกเงินโดยตรง แต่พวกเขาใช้เงินหรือเครื่องมือไปซื้อเวลาของคนอื่นหรือของระบบกลับคืนมา เพื่อให้ตัวเองมีเวลาไปทำในสิ่งที่สร้างมูลค่าได้สูงกว่า การเป็นอัจฉริยะผู้เกียจคร้าน คือการทำงานอย่างชาญฉลาด work smart ไม่ใช่ทำงานอย่างหนัก work hard มันคือการสร้างเครื่องจักรผลิตเงินขึ้นมา ที่สามารถทำงานได้เองโดยที่คุณไม่ต้องเข้าไปคลุกคลีกับมันตลอดเวลา และนั่นคือหนทางสู่อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ ความจริงที่น่าตกใจก็คือ ความขี้เกียจไม่ได้เป็นศัตรูของคุณอย่างที่คุณเคยเข้าใจมาตลอด แต่มันอาจเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดของคุณก็เป็นได้ มันคือกลไกทางจิตวิทยาที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวเราทุกคน ซึ่งถ้าคุณเข้าใจและใช้มันอย่างถูกวิธี เหมือนกับ ห้า เทคนิคที่เราได้คุยกันไป คุณจะสามารถปลดล็อกศักยภาพในการสร้างรายได้ และประสบความสำเร็จได้อย่างเหนือความคาดหมาย เพราะนิยามของคนขี้เกียจที่แท้จริงในบริบทนี้ ไม่ได้หมายถึงคนที่ไม่ทำอะไรเลย แต่คือคนที่ฉลาดพอที่จะหาวิธีทำสิ่งที่สำคัญให้สำเร็จด้วยความพยายามที่น้อยที่สุดนั่นเองครับ พวกเขาคือปรมาจารย์แห่งการหาทางลัด คือนักเพิ่มประสิทธิภาพโดยสันดาน คือคนที่มองเห็นระบบในขณะที่คนอื่นมองเห็นแค่งาน และนี่คือคุณสมบัติที่แยกคนที่ทำงานหนักไปตลอดชีวิต กับคนที่สร้างความมั่งคั่ง และมีอิสรภาพได้อย่างแท้จริง จากนี้ไปจงภูมิใจในความขี้เกียจของคุณครับ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของจิตวิทยาเหนือมนุษย์ สู่เงินล้านที่คุณกำลังจะสร้างขึ้นมาด้วยมือของคุณเอง ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนความขี้เกียจให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนแห่งความสำเร็จ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับว่า เทคนิคไหนใน ห้า ข้อนี้ที่โดนใจคุณที่สุด และคุณจะเริ่มนำมันไปใช้เมื่อไหร่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ